กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นขวด หรือฝันเห็นขวดแตก ขวดโดยส่วนใหญ่นั้นในสมัยโบราณมักถูกทำขึ้นมาจากแก้ว เพื่อใช้สำหรับใส่เครื่องดื่มต่างๆ ปัจจุบันมีขวดที่ผลิตขึ้นมาจากพลาสติก เพื่อประหยัดต้นทุนตามยุคสมัย ถ้าหากว่าคุณได้ฝันเห็นขวด หรือฝันว่าได้รับขวด คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกล หรือจะได้รับโชคลาภจากทางไกล แต่ถ้าหากว่าในความฝัน คุณได้ฝันว่าเห็นขวดแตก ทำขวดตกแตกกระจาย คำทำนายได้กล่าวเอาไว้ว่า คุณจะมีเหตุ มีเรื่องมีราวให้เกิดการทะเลาะวิวาท แต่ก็จะสามารถผ่อนผันแก้ไขได้ในภายหลัง แต่ถ้าหากว่าในความฝัน คุณได้ดื่มน้ำจากขวด คำทำนายกล่าวเอาไว้ว่า เคราะห์กรรมร้ายแรงที่กำลังจะได้ติดตามคุณอยู่ในตอนนี้ กำลังจะหายไปในเร็ววันครับ เลขมงคลสำหรับเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นขวดได้แก่ 06 660 ถ้าคุณฝันเห็นขวดแตก ได้แก่ 22 28 29 282 289 ถ้าฝันว่าได้ดื่มน้ำจากขวดได้แก่ 60 106